เรื่องย่อละครเรื่องพรหมพยศ EP ที่ 19 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2568 เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7HD ดูทีวีกด 35 ก้านรับบทโดยมิกค์ ทองระย้า ให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอน้ำอบ ซึ่งรับบทโดยวินนี่ ผิวทองจากผู้ใหญ่เข็ม รับบทโดยวสุ แสงสิงแก้ว และแม่ดอกไม้ที่รับบทโดยน้ำทิพย์ เสียมทอง แต่น้ำอบกลับขอเลื่อนเวลาแต่งงานออกไป โดยขอให้ก้านบวชเสียก่อน แล้วค่อยมาคุยเรื่องแต่งงานในภายหลัง แป้งร่ำรับบทโดยชยิสรา วัฒนนาวิน แปลกใจกับความคิดของพี่สาว จนมารู้จากปากพี่สาวของเธอว่า เหตุผลที่ทำแบบนี้ก็เพื่อต้องการถ่วงเวลาให้ปลัดขจร ที่รับบทโดยพีรวัศ กุลนันท์วัฒน์มาสู่ขอเธอ น้ำอบตัดสินใจเขียนจดหมายถึงปลัดขจร ให้เขามาทำตามสัญญาที่ให้กับเธอไว้ และได้ทิ้งท้ายจดหมายว่า ถ้าหากเขาไม่มาทำตามที่บอกจะได้เห็นดีกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้ในละครเรื่องพรหมพยศ EP ที่ 19 ออกอากาศในวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้ เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 ชมสดบนเว็บไซต์ www.ch7.com และรับชมย้อนหลังบนแอป TrueVisions NOW